ร้อยร่วมใจ สู่ชายแดนใต้
ให้น้องๆเลือกตามความถนัดของตัวเอง เราจะประกอบอาชีพไหน
ช่วงร้อยรวมใจสู่ชายแดนใต้วันนี้ทีมงานจะพาคุณผู้ชมไปติดตามอีกภารกิจหนึ่งของทหารในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ลงพื้นที่สถานศึกษาเพื่อแนะแนวการสร้างเส้นทางให้กับเยาวชนก้าวเดินได้ถูกทิศทางสู่ความสำเร็จและมีความสุขสามารถคว้าการประกอบอาชีพในฝันให้กับตนเองได้ค่ะ เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ประโยคนี้ที่ใครๆก็ได้ยินจนชินหู ซึ่งบ่งบอกถึงความสำคัญในการสร้างพลเมืองที่ดีให้เริ่มต้นตั้งแต่วัยเยาว์และกองทัพ โดยหน่วยเฉพาะกิจสันติสุข จัดกำลังพลจากชุดสันติสุขที่ ห้าศูนย์สอง และชุดทักษิณสัมพันธ์ที่ ห้าห้าสอง จัดกิจกรรมแนะแนวอาชีพนักเรียนนักศึกษาประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และ สี่ อำเภอของจังหวัดสงขลา ภายใต้โครงการสายอาชีพสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เพื่อพัฒนาต่อยอดสร้างแรงบันดาลใจ ตลอดจนเปิดประสบการณ์ด้านการศึกษาสายอาชีพที่มีคุณภาพแก่น้องๆ ที่มีความสามารถมากด้วยความรู้ในอันดับต้นของสถานศึกษาที่มีมาตรฐานในพื้นที่ ผ่านการนำนักเรียนไปทัศนศึกษาเปิดประสบการณ์นอกห้องเรียน และศึกษาสถานที่เรียนในระดับที่สูงขึ้น เพิ่มความรู้ เสริมความสามารถให้สานฝัน สู่อาชีพที่ตั้งมั่นและวาดหวังไว้
นะครับกช แล้วก็อีกหลักสูตรหนึ่งก็คือประกาศนียบัตรวิชาชีพของนักเรียน นะครับ
โรงเรียนจริยศาสตร์อิสลามนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นเด็กที่มาต่างจังหวัด แล้วก็มีฐานะยากจนเป็นเด็กกำพร้าหรือว่าอยู่กับผู้สูงอายุก็คือโรงเรียนก็จะรับมาอุปการะ ซึ่งทางโรงเรียนจะมีการให้อาหารฟรีสามมื้อค่ะทำอาหารให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายให้เด็กรวมทั้งหอพักด้วยค่ะ
เมื่อพวกผมอ่ะ ได้เข้ามาได้สัมผัสกับน้องๆกับทางครูอาจารย์อ่ะเราก็ได้ทราบถึงความต้องการของทางนักเรียนว่าน้องอ่ะเขามีแนวความคิดที่ว่าอยากจะเรียนด้วย แล้วก็อยากจะช่วยทางบ้านแบ่งเบาภาระครอบครัว วิทยาลัย เทคโนโลยีพาณิชยการหาดใหญ่ครับซึ่งเป็นวิทยาลัยที่ค่อนข้างจะ เป็นอันดับต้นๆครับที่คอยผลิตนักศึกษาในระดับปวช ปวส ซึ่ง ถ้าเมื่อใครก็ตามแต่ที่ได้จบจากการศึกษาที่นั่นมาเขายินดีเขามีการรองรับว่า จะมีงานทำและก็ตรงต่อตลาดแรงงานเมื่อเราได้เป็นส่วนส่วนหนึ่งของการที่ว่าพาน้องๆไปทัศนศึกษา เพื่อน้องอ่ะจะได้รู้ว่าอาชีพที่น้องอยากเป็นหรือว่าสิ่งที่น้องอยากเป็นอ่ะในสายอาชีพอ่ะมันมีอย่างอื่นอีกมากมายเหมือนกับวิชาที่ของทางวิทยาลัยสอนใช่ไหมครับก็จะมีเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์กราฟิกด้วยการโรงแรมด้วยมีเป็นไกด์มีอะไรหลายอย่างเลยครับแล้วก็จะมีเกี่ยวกับการแนะแนวในการศึกษาต่อคือถ้าน้องๆของทางโรงเรียนจริยศาสตร์อิสลามเนี่ย สนใจจะไปศึกษาต่อ ทางวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการก็จะมีเป็นทุนการศึกษาต่อให้ด้วยจะมีหอพักหอพักหญิงซึ่งปลอดภัยมากมียามรักษาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็ค่าหอพักอะไรก็ถูกมากครับ คือเป็นการเอื้อโอกาสให้น้องๆเราอย่าง เยอะเลยครับ
สำหรับโครงการดังกล่าวได้นำนักเรียนระดับมัธยมศึกษาชั้นปีที่สามและมัธยมศึกษาชั้นปีที่หกจากโรงเรียนจริยศาสตร์อิสลามไปทัศนศึกษาเปิดประสบการณ์ณวิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งเป็นหนึ่งในสถาบันการศึกษาชั้นนำที่ผลิตและพัฒนานักศึกษาสายอาชีพที่มีคุณภาพในพื้นที่ภาคใต้ของไทยให้เป็นผู้มีความรู้ทักษะคุณภาพเพียบพร้อมด้วยคุณธรรมจริยธรรมตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงานทั้งในประเทศและต่างประเทศ
อ๋อก็คือหลายคนนะคะก็คือชอบแล้วก็บางคนเด็กว่าอ่ามันสามารถตอบโจทย์กับเขาได้เพราะว่าบางบางคนก็คือมันจะอยู่ในช่วงระดับมสามมปลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็กำลังหาที่ศึกษาใหม่อยู่พอมีโครงการนี้เข้ามาเด็กก็สามารถ รู้ว่าตัวเองควรจะไปในสายไหนมากกว่าตามความชอบค่ะ
รู้สึกว่าได้ไปเห็นมุมมองต่างๆ เพราะว่าสังคมที่หนูอยู่นี่เป็นสังคมที่โรงเรียนเล็ก แต่ถ้าเขาพาไปจะเป็นวิทยาลัยซึ่งเป็นสังคมใหญ่ จะทำให้เราสามารถไปหาความรู้ไปหามุมมองใหม่ๆ แล้วก็ไปเห็นคนที่ประสบความสำเร็จในอาชีพต่างๆที่เขาทำแล้วรู้สึกมีบันดาลใจอยากอยากทำเหมือนเขาอยากเป็นเหมือนเขาบ้าง
การเรียนรู้ที่มันมีหลากหลายมากค่ะ ซึ่งตัวของพวกหนูเองยังไม่เข้าใจในด้านนั้นมากพอ ก็มีพี่ๆมหาหลายคนมากค่ะที่ได้ให้คำแนะนำต่างๆค่ะ
ภารกิจของผมก็คือจะเป็นการเสริมสร้างความเข้าใจนะครับให้กับนักเรียนนะครับและ หมู่บ้านรอบสถานศึกษาของโรงเรียนนะครับและยังสนับสนุนชุดสันติสุขการเสริมสร้างความเข้าใจโดยใช้กิจกรรมให้กับนักเรียนนะครับที่มีความสนุกรอยยิ้มให้กับนักเรียนในการสอดแทรกความรู้นะครับส่วนใหญ่แล้วหน่วยผมจะสนับสนุนหน่วยสันติสุขอยู่แล้วนะครับแล้วก็แล้วก็ส่วนราชการในพื้นที่โดยเฉพาะในส่วนของอำเภอเองนะครับแล้วก็ทางโรงเรียนศาสนาเอกชนก็ดีนะครับเขาจะมีคอนแทคในการไลน์กลุ่มของอำเภออยู่แล้วนะครับเขาสามารถที่จะประสานงานกับส่วนราชการในพื้นที่ประสานกับชุดสันติสุขโดยตรงแล้วก็มาหาผมได้ครับสามารถสนับสนุนในกิจกรรมหรือโครงการต่างๆได้ทั้งหมดครับ
ถ้าพูดถึงอาชีพในอนาคตหนูอยากเป็นไกด์ค่ะ เพราะว่าที่วิทยาลัยเขาก็เขาจะนำเสนอเกี่ยวกับอาอาชีพการท่องเที่ยว แล้วหนูเห็นปุ๊บพี่ๆที่เขาเคยเคยไปทำอาชีพนี้ที่เคยไปฝึกงานกับอาชีพนี้รู้สึกว่าน่าสนใจมากๆค่ะ เพราะทั้งเงินเดือนแล้วก็ การพบปะผู้คนรู้สึกว่าสนุกค่ะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ เพราะว่าปกติเด็กโรงเรียนเรา โอกาสจะมาแต่ละทีในการออกไปข้างนอกนี่คือยากค่ะ เพราะว่าแล้วรอบนี้เขา ก็คือดูแลเราทั่วถึงดูแลทุกอย่าง แล้วก็ไปทุกรอบพี่ๆเขาดูแลดีตลอดค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะที่เปิดโอกาสให้กับพวกหนู เปิดโอกาสให้พวกหนูได้พบกับมุมมองใหม่ๆต่างๆค่ะ โดยเฉพาะที่พวกพี่ๆเขาพาพวกหนูไปออกภายนอกไปพบกับผู้คนมากมาย ซึ่งพี่ๆที่มหาลัยก็ใจดีมากค่ะ แล้วก็พี่ๆทหารก็ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสมากค่ะ
ผมก็ คาดหวังว่า ผมเป็นฟันเฟืองตัวเล็กๆที่จะคอยขับเคลื่อนให้เยาวชนหรือน้องๆเราได้ศึกษาต่อมีโอกาสในการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาและก็เป็นคนดีของสังคมและก็มีอาชีพที่มั่นคงให้สามารถดูแลตัวเองดูแลครอบครัวและขับเคลื่อนประเทศชาติต่อไปได้ครับ
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังคงมุ่งมั่นขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะเปิดโอกาสทางการศึกษาให้สถานศึกษาที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลหรือมีขนาดเล็กได้นำพาเด็กนักเรียนที่ด้อยโอกาสมีฐานะยากจนและเป็นเด็กกำพร้าได้เข้าถึงการศึกษาที่ดีมีคุณภาพซึ่งโครงการดังกล่าวสามารถสร้างความสุขมอบรอยยิ้มสร้างพื้นที่ให้เด็กนักเรียนได้กล้าคิดกล้าแสดงออกส่งผลให้เด็กด้อยโอกาสรู้สึกว่าสังคมไม่ทอดทิ้ง ส่งเสริมให้เยาวชนได้ก้าวเดินถูกทิศทาง ได้ค้นพบตัวเอง และสามารถพัฒนาต่อยอด คว้าอาชีพในฝันสำเร็จ สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นหลังได้ก้าวเดินตามความฝัน เพื่อนำพาความเท่าเทียม ลดความเหลื่อมล้ำของสังคม และนำไปสู่การสร้างสังคมที่ดี มีความผาสุกอย่างยั่งยืน